โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ หนึ่ง เพราะความดีทั่วไป ทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใดใดเฮย แต่ผูกไมตรีไป รอบข้าง ทำคุณอุดหนุนใน การชอบทำนา ไรศัตรูปองมาล้าง กลับสอง สรรเสริญ สาม เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ชะไหน ก็ดี ยังบ่ลงเห็นไป เด็ดด่วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใครครวนา ห่อนตัดสินหวนหวน เหตุด้วยเบาความ สี่ เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด พาทีมีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนพร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนร่างเรียงแห่ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทั้ง ห่างภัย เจ็ด เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ได้กิจผิดพลาดแล้ว ไปละลืมเลย ย่อนทิฏฐิมานะ อ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาทมางแห่ ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแก้โดยโกง